สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับมาพบกับส.เกษตรวันหยุดในช่วงวันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้มาอัปเดตในส่วนของแนวโน้มราคามันสำปะหลังกันต่อนะครับโดยเฉพาะหัวมันสดแล้วก็มันเส้นนะครับ ซึ่งสถานการณ์ราคาล่าสุดเนี่ยลงต่อเนื่องยาวนะครับตอนแรกนึกว่าจะมีการติดเบรกหยุดบ้างแต่ล่าสุดยังลงไม่ผ่อนนะครับยังลงต่อเนื่องเดี๋ยวเรามาเช็คข้อมูลราคากันนะครับในส่วนของ แนวโน้มราคามันสำปะหลังนะครับคำว่าแนวโน้มก็หมายความว่าดูราคา ก่อนหน้านี้แล้วก็ราคาย้อนหลังนะครับก็ก่อนที่จะไปดูราคาฝากไว้นะครับในส่วนของฮอร์โมนเสริมล้วนไร่นะครับสำหรับฉีดพืชโดยเฉพาะมันสำปะหลังนะครับก็เร่งการเจริญเติบโตเพื่อให้ เอาชนะเอาคุมหญ้าได้นะครับใช้ได้ตั้งแต่มันที่เริ่มจะแตกใบแล้วประมาณ1เดือนนะครับก็สามารถจะฉีดได้บ่อยนะครับ15 ครั้งฉีดได้ครั้งหนึ่งนะครับ1ซองฉีดได้20 ไร่นะครับก็มีราคาโปรโมชั่นพิเศษให้นะครับ ก็สำหรับในช่วงนี้ฝนตกลงมาแล้วนอกจากจะใส่ธาตุปุ๋ยหลักก็คือ NPK ซึ่งเป็นธาตุอาหารหลักแล้วก็ พอมันเขาได้น้ำแล้วหลังจากนั้นเราก็เสริมวิตามินเข้าไปนะครับก็จะเร่งการเจริญเติบโตได้ดีนะครับ ขอบคุณในส่วนของล้นไร่นะครับที่สนับสนุนนะครับฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของราคาแนวโน้มกันนะครับราคาล่าสุดนะครับ คือคำว่าแนวโน้มก็คือดูราคาเปรียบเทียบกันนะครับเมื่อวานนี้ แล้วก็วันนี้น่าจะมีต่อเนื่องหลายโรงแป้งนะครับแจ้งลงราคาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดนะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันว่ามีที่ไหนบ้าง โรงแป้งแรกนะครับที่แจ้งราคาลงต่อเนื่องมาหลายวันติดต่อกันนะครับลงเกือบทุกวันนะครับบริษัทชาวดีอีสานนะครับอยู่ที่ ตำบลเวียงคำอำเภอกุมภาวาปีจังหวัดอุดรธานีนะครับเส้นกุมภาวาปีศรีธาตุวังสามหมอเส้นนั้นนะครับอุดรธานี ราคารับซื้อนะครับมันไร่นะครับ3.50 บาทนะครับ 30% 25% 3.10 บาทนะครับร่วงลงมาแรงนะครับจากวันที่29เนี่ย 25% ยังอยู่ที่3.50 บาทนะครับพอวันที่1เมษายนเนี่ยร่วงลงมาพรวดเดียว40 ตังค์นะครับ มันตรงนี้เป็นราคาชาวไร่นะครับถ้าชาวลานจะไม่ถึง3บาทแล้วนะครับในส่วนของ มัน 25% เพราะฉะนั้น พี่น้องที่ทำลานต้องโทรไปเช็คก่อนนะครับว่าราคาเท่าไหร่ในส่วนของโรงแป้งแต่ละโรงลงราคาบางโรงลง2รอบนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่จะ ไปขายจริงต้องโทรเช็คก่อนนิดนึงนะครับเพราะราคามีความเคลื่อนไหวราคาไม่นิ่งนะครับ ต่อมานะครับใกล้เคียงกันก็คือ บริษัท CK นะครับอยู่เส้นต่อกันไปก็คือเส้นศรีธาตุวังสามหมอนะครับอุดรธานี วันที่1เมษายนรับซื้ออยู่ที่ 25% 3.20 บาทนะครับแล้วก็ 30% รับซื้ออยู่ที่ 3.55 บาทต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของบริษัท CK มันสำปะหลังนะครับ บริษัทธนวัฒน์อินเตอร์สตาร์ทนะครับอยู่ที่ซับใหญ่ชัยภูมิครับไม่น้อยหน้านะครับวันที่1เมษายนก็ราคาก็ถอยลงมาต่อนะครับ จาก 3.55 บาทก็ 25% เหลืออยู่ 3.50 บาทนะครับ 30% ก็เหลือ3.75 บาทนะครับนี่คือราคาที่เรียกว่าน่าจะเป็นราคาสูงที่สุดนะครับในส่วนของจังหวัดชัยภูมิ จะเป็นจังหวัดที่มีราคามันสำปะหลังค่อนข้างจะดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญพี่น้องชาวลานที่จะไปขายต้องโทรเช็คก่อนนะครับเพราะว่าปกติ บางโรงก็จะซื้อ เฉพาะในส่วนของมันชาวไร่นะครับ บริษัทอีสานพรีเมียมสตาร์ทนะครับเช่นเดียวกันนะครับปกติบริษัทนี้ราคาค่อนข้างจะนิ่งนะครับแต่มาช่วงหลังนี่ก็คือราคาก็ไต่ลงมาเรื่อยๆนะครับล่าสุดไต่ลงมาแรงนะครับ จากวันที่25มีนาคม 25% 3.50 บาท พอตอนนี้ 25% ก็เหลืออยู่ที่3.35 บาทนะครับอยู่ที่ท่าคันโทกาฬสินธุ์ 30% รับซื้ออยู่ที่3.75 บาทนะครับนี่คือแนวโน้มให้เห็นแนวโน้มราคาว่าลงต่อเนื่องนะครับในหลายพื้นที่ก่อนที่จะไปขายโทรเช็คนิดนึงนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ทำร้านช่วงนี้เก็บตัวเยอะนะครับเนื่องจากว่ามันถอยตัวลงเรื่อยๆนะครับ แป้งมันแสงเพชรราคายังยืนอยู่ที่3.40 บาทนะครับยังไม่ได้มีการแจ้งเปลี่ยนแปลงนะครับในส่วนของ 25% นะครับราคาอัปเดต31มีนาคมแก่นเจริญตอนนี้ราคาลงมาเยอะนะครับราคาของแก่นเจริญ ตอนนี้ 25% รับซื้อที่3.20 บาทนะครับตรงนี้กราฟิกตรงนี้จะไม่อัปเดตนะครับก็คือจะมีอัปเดตแจ้งมาผ่านไลน์กลุ่มนะครับ 25% 3.30 บาท 3.20 บาทนะครับนี่คือในส่วนของแก่นเจริญก็ยังลงต่อนะครับ จอเจริญมาร์เก็ตติ้งราคายังอัปเดตอยู่ที่29นะครับ29มีนาคมนะครับ ที่เชียงคานจังหวัดเลย 25% 3.40 บาทนะครับแล้วก็ 30% รับซื้ออยู่ที่3.90 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของบริษัทแก่นเจริญนะครับขออภัยนะครับ ในส่วนของบริษัทจอเจริญมาร์เก็ตติ้งนะครับ โชคยืนยงราคาก็ยังยืนอยู่ที่ 25% 3.45 บาทนะครับแล้วก็ 30% รับซื้ออยู่ที่3.95 บาทสตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับ อยู่ที่ขามทะเลสอจังหวัดนครราชสีมานะครับบริษัทโชคยืนยงอุตสาหกรรมนะครับ แกนสลีสตาร์ทนะครับ 20% ยังรับซื้ออยู่ที่3.50 บาทนะครับในส่วนของตรงนี้ ชัยภูมิ อินเตอร์สตาร์ทนะครับ ชัยภูมิสตาร์ทนะครับตอนนี้หยุดรับซื้อไปแล้วนะครับก็คือปิดรับซื้อไปแล้วตั้งแต่ช่วงวันที่29มีนาคมนะวันที่30มีนาคม ทีนี้ไปดูราคาจากสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับให้เห็นตรงนี้นิดนึงในส่วนของราคามันเส้นนะครับ ราคามันเส้นตอนนี้ส่วนใหญ่หลุด7บาทไปแล้วนะครับในส่วนของราคาที่โกดังส่งออกนะเพราะฉะนั้น ราคา ต้นทางในการรับซื้อก็คงจะ ต่ำกว่านี้นะครับต่ำกว่านี้ประมาณ 30-50 สตางค์นะครับเพราะว่ามีการบวกค่าขนส่ง ตรงนี้จะเป็นราคาที่โกดังส่งออกนะครับ ราคาอัปเดตวันที่1เมษายนชลบุรี8บาทถึง8บาท10นะครับ เนินหินนะครับ7บาท85นะครับหลุดแล้วนะครับหลุดในส่วนของ8บาทไปแล้ว บางปะกง7บาท90ถึง8บาท5นะครับเช่นเดียวกันนะครับหลุด8บาทไปแล้ว บางทราย7บาท80ถึง8บาทนะครับนครหลวงยังลงต่อนะครับวันนี้7บาท80ถึง7บาท85นะครับเพราะฉะนั้นแนวโน้มไปตั้งรับกันที่6บาทนะครับในส่วนของราคา ราคา มันเส้นนะครับมีโอกาสที่จะไปตั้งรับกันที่ต่ำกว่า7บาทได้นะครับ ถ้าเป็นราคารับซื้อต้นทางนะครับโกดังต้นทาง ท่าเรือ7บาท80นะครับ สระบุรีอำเภอบ้านหมอ7บาท80นะครับ ลพบุรี7บาท70ยังลงต่ออีกนะครับในส่วนของลพบุรี ถ้าดูจากสถานการณ์ตรงนี้มีแนวโน้มที่จะลงต่อเรื่อยๆนะครับในส่วนของ มันเส้นนะครับมาดูราคามันหัวนะครับที่สมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยได้จัดทำข้อมูลไว้นะครับก็ต้องขอขอบคุณสมาคมโรงงานผลิตภัณฑ์มันสำปะหลังไทยนะครับ ชลบุรี3บาท15ถึง3บาท30นะครับยังนิ่งนะครับระยอง3บาท35ฉะเชิงเทรา3บาท35ถึง3บาท49นะครับ ตรงนี้เป็นราคา 25% นะครับราคาที่โรงแป้งนะครับท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นราคาที่ลานจะต่ำกว่านี้นะครับ สระแก้ว3บาท20ถึง3บาท35นะครับจันทบุรี3บาท25ภาคตะวันออกจะเห็นว่าราคานิ่งนะครับ ราคาเขานิ่งมาตั้งนานแล้วนะครับ ส่วนที่ยังเคลื่อนไหวไม่หยุดหย่อนไม่มีแตะเบรกก็คือโซนภาคอีสานนะครับ นครราชสีมานะครับลงต่อนะครับ มัน 25% ราคาโรงแป้งอยู่ที่3บาทถึง3บาท60สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับราคาลงต่อเนื่องนะครับ ลงมาแรงพอสมควรนะครับลงมา15ตังค์เมื่อวานนี้ลงแรงหลายพื้นที่นะครับกาฬสินธุ์3บาท25ถึง3บาท55นะครับลงมาเช่นกันนะครับราคาลงเช่นเดียวกันนะครับ ในส่วนของกาฬสินธุ์นะครับ101มีขยับตัวขึ้นมานิดนึงนะครับในส่วนของ ราคา3บาท35นะครับ 25% มหาสารคามลงต่อนะครับ3บาท30นะครับ มัน 25% ขอนแก่นเช่นเดียวกันครับลงต่อนะครับ3บาท30สตางค์ต่อกิโลกรัมนะครับในส่วนของ มัน 25% นะครับ แล้วก็อุดรธานี3บาท50นะครับ ก็ลงต่อเช่นเดียวกันตรงนี้เป็นราคาหน้าโรงแป้งนะครับท่านผู้ชมหลายๆท่านที่รับชมอาจจะบอกว่าราคานี้ไปหาที่ไหนครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านผู้ชมไปขายที่ลานราคาก็จะ ต่ำกว่านี้นะครับต้องเช็คราคาก่อนที่จะไปขายนะครับ ที่น่าสังเกตก็คือแป้งมันสำปะหลังราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับ ตั้งแต่ต้นปีมาแล้วก็คือ19บาท10สตางค์ต่อกิโลกรัม เช่นเดียวกับราคาส่งออกนะครับ580เหรียญดอลลาร์สหรัฐต่อตันนะครับราคายังทรงตัวอยู่ในระดับสูงอยู่นะครับในส่วนของ แป้งมันสำปะหลังไทยนะครับ นี่คือในส่วนของภาพรวมวันนี้นะครับท่านผู้ชมในส่วนของราคา มันสำปะหลังนะครับให้เห็นนะว่า มีแนวโน้มที่จะ ลงต่อได้นะครับถ้าดูจากสถานการณ์ตอนนี้ยิ่งในช่วงเทศกาลสงกรานต์แล้ว น่าจะมีการลงแรงนะครับก่อนที่จะปิดในช่วงสงกรานต์แล้วก็เดี๋ยวเราไปลุ้นกันต่อหลังสงกรานต์ว่าสถานการณ์จะเป็นยังไงนะครับมีโอกาสที่จะขึ้นต่อไหมหรือว่าจะลงต่อนะครับแน่นอนในช่วงนี้ พี่น้องเกษตรกรหลายๆท่านนะครับช่วงนี้มีฝนตกลงมาเยอะ ก็มีการเร่งขุดมัน แล้วก็ในขณะเดียวกันหลายๆท่านก็เร่งที่จะกู้ก่อนที่จะเข้าสู่ฤดูกาลปีใหม่ของประเทศไทยก็คือสงกรานต์นะครับ อาจจะต้องรีบใช้เงินหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่ก็ฉะนั้นก็ มีการเร่งขุดกันนะครับพอเร่งขุดก็มันออกมาเยอะ แต่ที่ตั้งข้อสังเกตไว้ก็คือ ทำไมมันยังไม่ลดนะครับหลายๆท่านมีข้อมูลก็แจ้งมานิดนึงนะครับว่าเกิดจากอะไรนะครับ ซึ่งหลายๆท่าน ไม่กล้ายืนยันนะครับบอกว่าอาจจะมีมันจากต่างประเทศเข้ามาเยอะหรือเปล่าหรือยังไงไม่แน่ใจแต่ที่แน่ๆคือ ในช่วงเมษายนเนี่ยจะเป็นช่วงที่ลานตากมันเนี่ยดูดมันเข้าลานเยอะนะครับ พอปีนี้ตากไม่ได้ก็เลยต้องมาขายหัวมันสดส่งผลทำให้ ราคาส่งผลทำให้ปริมาณมันที่เข้าโรงแป้งเยอะขึ้นนะครับก็ไปดันราคาให้ลงนะครับในขณะที่ พี่น้องเกษตรกรก็เร่งขุดเช่นเดียวกันนะครับเมื่อมีฝนตกนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นข้อมูลที่จะ มาแชร์กับท่านผู้ชมในวันนี้นะครับในส่วนของ ราคามันสำปะหลังนะครับ ราคายังลงต่อเนื่องเช็คราคากันเป็นวันต่อวันนะครับท่านผู้ชมช่วงนี้ จะไปขายที่ไหนต้องเช็คก่อนนิดนึงนะครับไม่ได้การันตีนะครับเดี๋ยว ราคาจะไม่อัปเดตราคาอัปเดตที่สุดก็คือราคาจากข้อมูลที่ท่านผู้ชมแจ้งมานะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับท่านผู้ชม อยู่โซนไหนก็แจ้งมานิดนึงนะครับว่าราคาที่ท่านผู้ชม ขายได้เท่าไหร่นะครับ ขอบคุณล่วงหน้าสำหรับท่านผู้ชมที่แจ้งราคา มานะครับมาแชร์มาแลกเปลี่ยนมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำคลิปกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณข้อมูลจากโรงแป้งหลายๆโรงนะครับที่เผยแพร่ข้อมูลผ่านโซเชียลมีเดียและส.เกษตรวันหยุด นำมาเผยแพร่ต่อแล้วก็ ขอบคุณ ผู้สนับสนุนนะครับสารเพิ่มประสิทธิภาพล้นไร่นะครับแล้วก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ